ครูก็เลยอยากเอาแบบสิ่งเล็กๆอะค่ะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าการเดินทางอะของครู7ปีเนาะเข้าปีที่7กับการเดินทางในแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะคะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าโอ้โห ทุกคนเป็นแบรนด์ที่กว่าจะมีแบบ11ชนิดให้คุณได้เห็นแบบนี้ แล้วกินอย่างต่อเนื่องแล้วร่างกายแข็งแรงได้เบอร์นี้10ปีที่ไม่หาหมอเลย10ปีที่ไม่กินยาเคมีเลย10ปีที่แบบแข็งแรงมากคุณก็เห็นการทำงานของครูเกือบทุกวัน ถึงแม้ครูไม่ได้ไลฟ์ครูก็จะลงให้ทุกคนเห็นว่าครูอยู่ไหนครูทำอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครูอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วการเดินทางของเราอะค่ะมันไม่ได้ง่ายแต่ว่าเราอะไม่เคยหยุดเฉยๆแล้วถ้าถามว่าครูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ครูก็เหมือนทุกคนแหละการเดินทางก็จะเจอบททดสอบเจออะไรแบบนี้ กว่าจะมาเป็นนพเก้า plus ทุกคนมันก็เจอแบบว่า นะ จะบอกว่าทุกการเดินทางของพวกเราอะค่ะมันไม่มีหรอกค่ะเส้นทางที่แบบเป็นสไลเดอร์นะคะแบบว่าวูดเดียวถึงจุดหมายนะคะแต่เส้นทางของพวกเราอะค่ะมันเป็นเส้นทางของความเป็นจริงแต่เราจะเดินทางของเส้นทางของความเป็นจริงยังไงนี่แหละค่ะสำคัญนะคะหลายคนน่ะเดินทาง เพราะมองเห็นความสำเร็จของผู้อื่น หลายคนเดินทางเพราะตั้งอยู่ในความคาดหวังมากๆ